เรื่อยๆเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่เพิ่น
สวัสดีค่ะ
พ่อนางเอกอีกแล้ว
หน้าแดงตรงๆป๋าสาวซ้ำน้อยแต่เนาะบัดที่นี่ยิ้มเอิบไปแต่เนาะตาพัดโชคดีนี่เนาะ
สั่นแล้วเนาะ เอกแล้วเนาะ
ครับครับผม
เพิ่นมาเลข
ตาพัดหมันนี่
เออ
หน้าแดงตรงๆว่า
เพิ่นถือเลขสามเจ้าพุ่น
เออ
แม่
สามเจ้าเด้อพ่อลอย
เจ้าละ 20 บาท
ถึงสามเจ้าพ่อลอย
โอ้เกือบล่มเจ้ามือตอนนี้
ว่าเขาเนี่ยกล้องแล้วเพื่อนนี่ได้แล้วมาได้เร็ว
เราบ่มักสามตัวค่ะเรามักสามตัวถือไว้แล้ว
เอา
แม่เพื่อนเราเป็นคนมักหน่อยเราบ่ได้มัก
บ่มักสาม
เฮ้ย
หลาย
สองตัวมันกลับไปกลับมาตัวสามตัวตรงๆเลย
ฝันละเด้
ฝันแล้ว
ฝันละเด้มัน
ฝันว่าจังใด
ฝันแต่มือได้แม่
อย่าซิมแม่อย่าซิม
เว้าแห้งๆเด้อบัดนี้เว้าคอยมันคือคนเว้าพื้น
ฝันเมื่อคืนนี่ฝันเมื่อคืน
คันมันแม่นมันสิ
คน
อย่าซิมเด้อ
ฝันต่อเนื่องเลยเด้
แต่ว่ามันฝันเห็นโลงศพเด้อบัดนี้
คันแม่น
เออ
ฝันเห็นโลงศพเด้อบัดนี้
เพื่อน
ที่
ฝันเห็นลงศพดิ
บุญบ้านเลขที่เนี่ยข่อย
ฝันเห็นโลงศพมันสิไปจั่งใดมัน
อืม
ศูนย์อีกติ
มีคนบ่ในหัน
จักว่ามีบ่มี
คนนอนแล้ว
จักว่ามีบ่มีเขาว่าแกคนตายไปวัดพะนะ
อืม
ออกจากเฮียนหลังนั่น
เนี่ยหลังนั้นอยู่ไสบัดนี้
เฮียนยายสวด
บ้านที่เรียน
อีหลา
เลยให้
เรียนวัดลูกเนาะ
กำลังสัมภาษณ์อีหลา
เรียนวัดไป
จ้าจ้า
มาพี่มาพี่ หาอีพ่อมาก่อน
คุยหาแม่จวบไป
หาอีแม่มา
ไปหาแม่หนุ่ม
จ้าเดี๋ยวใหญ่มาก่อนใหญ่
เห็นลงศพ แต่บ่ฮู้ว่ามีศพหรือบ่มี
เขาเจ้าพากันแก
เพิ่นแก้ไปไส
ออกไปวัดแม่ออกไปวัดแม่ใส่แตะชุดดำแม่
แก้ออกไปวัด เอาแก้จากบ้านหลังใดไป
เฮียนหลังนั้นจังว่าให้เด็กน้อยไปถามหนึ่งหัน
บ่ต้องถามตัวอื่นถามบ้านเลขที่หลังนั้นเลย
107
น่ะ
ไปถามแล้ว
นี่ให้เขาใส่เขาไปถามหนึ่งหัน
107
บ้านเลขที่
อืม
107
107ที่เอาศพออก
แมน
เอาว่างหันเพิ่นกระจายน้ำบวชก็ออกคือกันเด้
107
107
แม่ หนูเคยมาสัมภาษณ์แม่อยู่เทียสองเทียหนูจำได้ที่แม่ค่ะฝันว่าเห็นคนตายแม่ว่าเลขแม่เขียนไว้อาจจะตายแล้วอยู่แล้ว
ตายแล้ว
แม่อย่า จะตัวได้อแม่เขียนเลขตัวใดไว้ นั่นมีได้นี่หัวแล้วเนี่ย
ยังได้ไป
อยู่ในใจเลย
แม่เพิ่นจะตัว FC เด้อค่ะ FC โชคดีกับแบ่งปันแม่เพิ่นคือเก่าแม่เพิ่นเขียนเลขตัวใดไว้
แต่ว่า บ่ได้เขียนไว้แต่ว่าคิดมักคิดว่าบ่อยากทิ่ม
คือมัก โอ้
04กับ05
คือ
04กับ
แม่น
มักไว้ในใจเลย
05
แม่น
04กับ05
04กับ05เลขมาศูนย์อีกเด้
แม่นว่าออกมาก็เป็นเลขคู่นี้ ก็เลยฝัน
บ่ตัวมันบ่ค่ะแม่
เกี่ยวกับลงศพ
บ่
เขียนไว้สองตัวนี่
แม่นบ่ได้เขียนไว้แต่ว่าคิดมักในใจ
04 กับ 05
บัด แม่น บัดนี้มาขึ้นมาฝันว่า
ตามตลอดละบ้านเลขที่ข่อยทุกที่
อืม
อันสิแก้ศพออกไปวัดละเด้อพะนะว่า
ค่ะ
อันใส่ชุดดำเอ้าที่จะพากันออกไปจังไดเนี่ยผู้ใดตายนี่แต่ว่าเขาก็บ่บอกหรอกว่าผู้ใดตาย
อืม
พากันหามออกไปว่าเห็นโลงศพ
นี่ล่ะฤทธิแม่งวดว่างหันแม่ก็ว่าเลขสไตล์แล้วอยู่แล้ว
แต่ว่าเคยฝันว่ากันเห็นอันโลงศพจังซี่มันออก04เด้
ค่ะแม่นในตำรามันจะมี
อืม
แม่น
04ระหว่าง107กับ04กับ05แม่เพื่อนมักตัวใด
ห้วยก็สิมักเบิดคู่ตัวตัวสามตัว
เออคือมักหลายตัวแท้
แม่นสิ มักหลายตัวเห็นบ่นึงหันเห็นบ่ใหญ่ครับที่ครับเบียนแต่ว่ามันได้หน่อยเห็นบ่
นั่นแหละซะพ่อถือตัวละเศร้าถือเศร้าเนาะถือสามเจ้าเจ้าละเศร้าก็ย้อนมักหลายตัวเนาะแม่บ่มีตัวใดเป็นตาเน้นบ่แม่
แม่น แม่น
แต่ว่าบางเทื่อมันก็อาจจะมาบนมาล่างก็เป็นได้เด้ แม่นบ่ล่ะ
แม่เน้นตัวใด
หึ
ให้มักแฮง
เน้นตัวใด มักแห้งแห้ง
มัก04แล้วแฮง
มัก 04 แฮงเนาะครับเนาะ
มักศูนย์แห้งมักแห้งมัก 04
แม่น 04 เพราะว่าให้ใส่เขาไปถามมึงค่ะก็เลยว่า 107บ้าน
มาแต่ใส่เลย
บ้านเลขที่หลังนั้นเนาะ
เลขที่
อืม
เฮาก็เอาบ้านเลขที่ไว้นำเนาะ
แม่น แม่น
เพราะว่ามันก็บ่แน่
เลขที่บ่เป็นตะทิมเนาะบ้านเลขที่
แม่น
บ่
เขียนลงแล้วแม่เลขบ้าน
ครับบ่ได้ทิมเนาะ
อืม 107
เลขบ้านที่ว่าเขาจะเอาศพออกจากบ้านนะเนาะ
แม่นแต่ในแบบฝันเห็นอันคนตายอีกเองว่ะ
ก็จบ ก็เจ้าเอาศพออกจากบ้านหลังนี้บ้านเลขที่107
107
หมู่ใดบุ
บ้านเฮาก็หมู่7แหล้วเนาะ
หมู่7อ่ะยังมา 7 อีก
บ่ต้องเขียนดอกเนาะเจ็ดตัว
บ่สิไปเขียน
อ่ะมันก็ 7
เดียวกัน
ให้หยังมันสิหลายแนว
อยู่นำกันอยู่
เลขบ้าน
อืม นั่นล่ะ107
ตามลัทธินี้นะครับแม่เพิ่นฝัน
ฝันน้อยๆซ้ำนี่ติแม่ ฝันแต่มื้อใดฝัน
ฝันหน่อยๆฝันเมื่อคืนนี่เด้อ
มื้อคืนนี่คันพวกหนูมาก่อนก็คือบ่ฝันเนาะ
ฝันเมื่อคืนนี่เด้ บ่เที่ยก่อนบ่คันฝันเด้บ่คันฝันเด้ก็
แม่นคันมาเมื่อวานนี่บ่ได้แม่นบ่
ฝันน้อยๆไปซื้อยาจักเจ้าแล้วบัดนี้ซื้อไป
ฝันเมื่อคืนนี่เด้ บ่คันได้ซื้อมีแต่คิดว่า
ติ
ท่านได้ใหญ่อยู่
ซื่อๆ บ่คันได้อยาก
บ่ทันได้ลอตเตอรี่จักใบ
บ่คันได้เข้าในเมืองอยู่
เอ้า
ต้มขาไก่
อันบ้านนี้บ่มีลอตเตอรี่มาขายบ่
บ่
อืม
ว่ากันมาก็จักเขาเจ้ามาจังไดแล้วบ่ค่อยซื้อ
เฮาก็บ่เคยเห็นติ
พุ่นแล้วอยู่โลตัสพุ่นแล้วมันยังหลาย
อ๋อ
พี่น้อง
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
แม่เพิ่นฝันหน่อยๆอธิบายลุง
มึงเอามึงเอา อืม
อธิบายบ่ได้อ่ะ
น้ารวยอธิบาย
นะนั่นรวยบ่
จ้า
รวยอ่ะ
ฝันว่าเห็นโลงศพนับอยู่บ้าน
อืม อืม
เลขที่107นะครับ
อืม
แต่แม่เพื่อนเพิ่นว่ามัก จะฝันเห็นคนตายนี่เลขเพิ่นมักมาเข้าแล้วนะครับ คือ04นะครับกับ05นะครับเลขที่เพิ่นมัก
อืม
แห้งๆเลขตามเพิ่นนะครับ
แต่ว่าบ้านเลขที่เขาเจ้ามันเป็น10
ประมาณนี้ไหม
สำหรับ
อืม
เพิ่นฝันเขาเห็นเขาเจ้าแก่ลงศพออกจากบ้านเลขที่
เพิ่นฝันเพิ่นแก่ลงออกจากบ้านเลขที่
อืม
แก่ลงศพ
107นะครับปกติคันฝันเห็นโลงศพนี่มักสิเป็น04แม่นบ่แม่
แม่นแม่น
อืมครับ
เค
มักสิเป็น04
ยเจออยู่แล้วนะ
อืม
คันฝันเห็น
0405คันหนูจำบ่ผิดเลข05แม่เพิ่นตาม3 งวดนี่บ่แม่นบ่
แม่นตาม
มีงวดที่ 3เนาะ
เรื่อย
บ่ออกงวดนี้
ที่เพิ่นตาม
สิบ่
เศร้าตามมันบ่
เศร้าตาม
เศร้าตามแล้ว
<laughs> โอ้ยน้อยๆนึงเนาะบ่หลายโตเด้อค่ะ
บอกวันนี้เศร้าตาม อืม อืมบ่หลายตัว
น้อยคู่นะครับมี 04
เป็นใจยีใจงามเป็นตาได้เฮบ่
คันหลายมือมากพุ่นแหล้ว
หลายมือมาก
<laughs> เพิ่นตอบตรงๆพี่น้อง
หลายมือมาก
นนทิยามักหยอกเพิ่น
มันอีกหลายยังอีกหลายมือยังอีกหลายฝันอยู่เด้
อ่านะครับว่า
อ๋อ
อืม
โค้งสุดท้ายเนาะ
มันจะมีมื้องวดหนึงก็มี15มื้อเนาะมันก็หลายฝันมันจะมีมื้อหนึงฝัน ถูกมื้อหนึงฝันตัว
แม่นมันมีกี่ตัวอยู่
นั่นล่ะมันจะเป็นฤทธิของคนเฮามื้อหนึงสิฝันแม่นมื้อหนึงก็สิฝันตัว
อืม อืม
แม่ละว่ารออีกโค้งสุดท้ายแม่นบ่ค่ะแม่เพื่อฝันเป็นตัว
อยู่โค้งสุดท้ายอีกคนฟ้าคัน
ถ้าบ่ฝันก็นำ 3คู่นี่แม่นบ่ค่ะ
ฟ้าคันเห็น ค่าฝันเห็นนั่นผู้ใดตายได้ตายคือเก่านะ
คันตายนี่บางครั้งก็เลขอยู่แล้วมันบ่ฤทธิแม่
อยู่แล้วเห็นบ่เข้าหนึ่งหันฝันเห็นแต่คนตายแล้วพ่อแม่ว่าเอ้าก็ฝันเห็นแต่คนตาย
จะเรียกพอโจยูซี่ตัวเลย
อยู่ <laughs> สั่งมั่งเลยเรา
สี่โตแล้ว ก็เพิ่นเป็นสามีภรรยากันเนาะพอพระโจฝันเกี่ยวเลขรถลูกเพิ่นเพิ่นก็มาจดไว้เนาะกับฝันเห็นแต่คนตาย
ครับ
เป็นเลข36 03เข้า4โตเนาะ
เขาตั้งสี่ตัวพุ่นแล้วเนาะ
36
แต่ว่าแม่เพิ่นก็ถือตั้ง3เจ้าเจ้าละ20เลข 2โตเด้อพี่น้อง
3
เขาจะย้ำแล้วครับซ้ำใจ
ว่ามันเลขสามตัวเด้
งวดนี้แม่แล้วสิซื้อหลายก็เก่าอยู่แม่นบ่แม่
ซ้ำใจ
ว่าคันมีสามตัวมากก็สิซื้ออยู่แล้วบัดนี้บ่อันนั้น
สิเทิบขึ้นเรื่อยๆแม่นบ่
บ่หลาบบ่อันบ่อันนั้นเดี๋ยวบ่ยอมมันเดี๋ยวบัดนี้
ผมยอมแล้วเตี้ยบาท
มักเลขเนาะแม่เนาะเว้าเรื่องได้บ่ทอเรื่องเลขเนาะ
เสียดายไหม แม่น
แม่แล้วก็สรุปว่าฝันน้อยๆซ้ำนี่เห็นบ่ค่ะ
เศร้าก็เศร้าอะ มันก็ฝันเมื่อคืนนี่แหละ มันสิฝันคิวบ่เท่านั้นน่ะ
อ้าว สรุปคลิปแม่เพิ่นเด้อค่ะเพิ่นฝันว่าเขาเจ้าขนศพออกจากบ้านบ้านเลขที่107นะคะ
อ่า 107
เพิ่นว่าเพิ่นมักเลขในใจเพิ่นคือ04กับ05เพิ่นมักในใจแล้วเพิ่นก็ฝันว่าคนขนศพออกจากบ้านเลขที่107เพิ่นว่าฤทธิ์ที่1เลขอาจจะตายแล้วอยู่แล้วคือ04กับ05ในนี่เพิ่นมัก04หลายกว่าหมู่นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะแม่เพื่อนก็นั่งเอกคือเก่านุ่งเสียโตเก่ายิ้มคือเก่างวดนี้เพิ่นสิซื้อ
งวดนี้ถือหาเจ้าคนเด้อ
หาเจ้า
ถือหาเจ้าเด้อมันหันสามเจ้า
เออ อ่า
มันในล่ำเลยหาเจ้าเลยเอาให้อยู่เลย
เน้นเราเด้อ
ให้โชคให้มานให้เฮงๆปังๆเด้อ FC พิจารณานะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลบ่มีผู้ใดรู้แม่ก็เพิ่งนั่งเพิ่นนี่แม่เพิ่นนี่แม่เพิ่นนั่งยิ้ม
มานี้แม่ไปหนึ่งเขาบ่
ใช่เลยเด้เขา
โอ้ยเนาะ <laughs> มาได้สายเขาเลยเขาเห็นบ่สองงวดแล้วได้ไหมเฮา
เอ้า เอามาเวลาเก่าเพิ่
ใช่เขา
เออ
นก็นึ่งข้าวเพิ่นเฮ็ดแกงเฮ็ดหยังเรียบร้อย
เลยได้มายามมื้อแลงเนาะหนึ่งเขาใส่เขาที่เรียบร้อยแล้ว
เจ้าอยากได้ห่อข้าวนำเพิ่น
ญาติอยู่แล้วหิวๆล่ะ
อยากให้เลขเขานะ
พ่อใหญ่อันที่ว่าฝันนั่นเฮียนเพิ่นนั่นมีเนี่ยอันไหม
แม่เพิ่น จ้า
บัดนี้เพิ่นก็มาเรียนนำเพิ่นก็บ่ซื้อเนาะมื้อวานแล้วว่ากินข้าวกับหยังกูกินน้ำในเปียง
คือฝันแม่นแท้ว่าติ
เออ
เพิ่นมาหากับบอกเพิ่นซื้อเพิ่นบ่ซื้อเนาะ
ตามเด้อครับเด้อ
อ้าวให้โชคให้
โชคมัน
มานะครับ
มานะค
จ้า
แต่
ะ
จ้า
ตั้งให้เพื่อนนะครับ
สุดยอดมากๆเลยอำเภอย่างตลาดนี่เพิ่นเฮ็ดนาปีละ2ครั้งนะคะ ปีหนึ่งเฮ็ด2รอบนะคะคนขยันเด้อพี่น้องนะคะ แถวบ้านนนทิยานี่บ่มีน้ำคลองเลย นะคะ อำเภอย่างตลาดเพิ่นเฮ็ดได้เพราะมีน้ำคลองนะคะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคลองน้ำน้ำกันนะคะนี่น้ำคลองอยู่ตรงนี้นะคะเป็นคลองชลประทานนะคะเพิ่นปล่อยน้ำออกมานะคะ ชาวบ้านเพิ่นก็เปิด ท่อใส่หน้าไผ่หน้ามันเฮ็ดน้ำเฮ็ดหน้าปังนะคะ อุดมสมบูรณ์ทำนาปีละ2รอบนะคะ คนขยัน